ที่หนึ่งมาแล้ว อธิษฐานลูกรับนี่ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวลุงปิดให้เออจะได้เรียนเก่งๆนะอธิษฐานนะครับ
อืมอืม แถวหมึกเหรอ มาเที่ยวงานวัดเพื่อน
บาทสาธุอนุโมทนาบุญด้วยที่เป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัย
ๆกินไหมลูก
ซื้อดินถมที่วัดนะครับ
ปลาหมึก
ในนามของหลวงพ่อเจ้าคุณพระสมพรกิจจาภิวัฒน์
เนี่ยแม่หนูชอบเนี่ย
แม่ชอบกินแมงสะดิ้ง
แมงสะดิ้งใช่ไหมหนูเอาไว้เอาไหนดีเอาไหน
รองเจ้าคณะเขตบางกอกน้อย
น้ามีตังค์ย่อยอยู่
รักษาการเจ้าอาวาสวัดอมรินทรารามวรวิหาร
เดี๋ยวของหนูหยิบง่ายกว่า
ก็ขออ้างอิงเอาคนพระศรีรัตนตรัย
เอาดักแด้หนึ่งแล้วก็จิ้งหรีดหนึ่ง
และบารมีศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโบสถ์น้อย
แล้วขายแก้วเท่าไหร่ลูก
จงอำนวยอวยพรให้ท่านและครอบครัว
ยี่สิบจ้ะ
จงมีแต่ความสุขจงมี
แล้วต้อยเอาอะไรไหม
ตั๊กแตน
แต่ความเจริญ
โอเคงั้นเอา
มีสุข้ภาพร่างกายแข็งแรงไร้สิวไร้ฝ้าอยู่ดีกินดี
อันนี ดักแด้แล้วก็ตั๊กแตน รวมไปเลยค่ะ
รวมไปเลยจ้ะ
มั่งมีสีสุขมีอายุยืนยาวราวราวร้อย
ปล่อยมาคือดักแด้
จะมากจะน้อยอยู่ตามปรารถนาเงินทองก็ขอให้ไหลนองเนืองมาเมื่อสายธาราไม่ขาดสาย บ้านก็อย่าได้เช่าเขาอยู่อู่ก็อย่าได้เช่าเขานอนหมอน อย่าได้เช่าเขาหนุนความรวยให้วิ่งเข้ามาชนความจนให้หลบหนีไป จะเป็นคนหมั่นคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ขาย
แซ่บ
มีบ้านเป็นที่ทำกินจะมี
น้องนิวกินได้ปะ
เอาเลยจ้ะ
ที่ดินเป็นที่อยู่คอนโด มีรถเก๋งคันโก้เป็นที่นั่งขับจะมีกระบะปิกอัพขนธนบัตร
กินเลยจะไม่เป็นไรหิว
มีสติมั่นปัญญาดีในการดำรงตน
กินเลย
เจริญไปด้วย
อ่า
จตุรพิธพรชัย
หิว
หิว
ทั้งสี่ประการ
เนื้ออร่อยนะเพราะเป็นเนื้อ
อ๋อหนูไม่กินเนื้อ
มีอายุขอท่านจงอายุยืนยาวนานวันนะขอท่านจงมีผิวพรรณผุดผ่องใสสุขะขอท่านจงมีความสุขกายและสุขใจ
หนูกดปิดได้เลยลูก
อาละก็ขอให้มีพลนามัยที่หนึ่งมาแล้ว
ได้จ้ะ
อธิษฐานลูกรับนี่ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวลุงปิดให้เออจะได้เรียนเก่งๆนะอธิษฐานนะครับ
อืมอืม แถวหมึกเหรอ เอาตังค์นะจ่ายลูก
เอาหกสิบค่ะ เอ้ยน่าจะได้เอาร้อยหนึ่งเลย
เออเอาเลยเอาเลย
เอาร้อยหนึ่งเลยค่ะ
หนูตั้งในกระเป๋านะข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ดูพระป่าพระป่าซื้อดินถมที่วัดนะเจ้าภาพที่หนึ่ง
ตกลงไปเลยลูก อืมไข่หมึกไหม
ใช่ไข่หมึก
มาแล้ว
อืมน่ากินจัง ไม่ได้กินตั้งสิบสิบปีแล้ว
เจ้าเก่าเจ้าประจำ
อืมน่ากินจัง
ครับ
ปีหนึ่งขายแค่สองครั้งนะครับ
เจ้าภาพที่หนึ่งมาแล้วใครจะเป็นเจ้าภาพที่สองนี่รับหลวงพ่อบวชน้อยปีสามเจ็ดนะ
ร้อนหน้านี้นะจ๊ะไข่หมึกทอดเลยจ้า
ที่สองขออนุญาตสองนะ
น้าหิวจัด
กูจะหมดแล้ว
สองมาแล้วขอให้รวยขอให้รวย
เดี๋ยวนะจ๊ะ จ้ะ
สาธุ
น้าต้อยเอา
หนึ่งร้อยบาทอ่ะเดี๋ยว
หอยแมงภู่เนาะ
หอยแมงภู่กุ้ง
รับไปก่อน
เอาหอยเอารวมกัน
ขออนุญาตให้เลย
จ้ารวมรวม
เอารวมหนึ่ง
มาตรงนี้ต่อแล้วจะได้ยาวๆ
จ้ะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยน่ากินเนาะ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วย
แล้วต่อ เอาปล่อยมาสั่งหอย
ร้อนๆเลยอ่ะ
หลวงพ่อโบสถ์น้อย
ทอด
หลวงพ่อโบสถ์น้อย
ร้อนๆหิวเข่าวจะเยี่ยมผู้ป่วยเซตหิวเข่าว
ในปี 2537 นะครับ เป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทอดผ้าป่าซื้อที่ดินถมที่วัดนะ
เท่าไหร่ ตังค์น้ามีอยู่ไหมเนี่ยนะ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วย เจ้าภาพทอดผ้าป่า
โหทอดตีสี่ก็ได้เนี่ย
ซื้อดินถมที่วัดนะครับ วันนี้ร้านค้าร้านขายทุกร้านนะลด50%แม่เอ๋ย
เนี่ย
ไปเลือกซื้อสินค้าสิ่งของได้เลยจ้า สาธุ
หาย น้าไม่กล้าทิ้งกลัวคนเดินเตะ
ต่อยอดนะได้หนึ่งร้อยบาทรับหลวงพ่อโบสถ์น้อยปีสามเจ็ดเลยพ่อนี่หนึ่งองค์เลย
อ่าเดี๋ยวน้องมิวจ๋าน้องมิวหนูสั่งกุ้งผสมหอยหนึ่งหรือกุ้งอะไร
สามเจ็ด สาธุ
อ๋อ ของ
ต่อยอดทอดพระป่า
นาต้อยหนูเอาอะไรนะคะ
แม่อธิษฐานกันเลยสาธุอ่ะรับไปด้วยหนู
แล้วก็กุ้งหนึ่งใช่ค่ะ
อ๋อมันมีไอ้หอยนี้ด้วย
นะแม่ใส่ตู้เลยอ่ะแม่รับไปด้วยค่ะตอนนี้คุณแม่
น่ากินเนาะ
มันร้อนๆอ่ะ
เจ้าขา
เออเอออ๋อก็เสิร์ฟทั้งกระทะอย่างนี้ใช่ไหม
มาไกลไหมเนี่ยจังหวัดไหนเอ่ย
ใช่ถ้ากินที่ร้านก็เสิร์ฟทางกระทะเลยจ้ะ
อ๋อ
มาไกลไหมเนี่ยพ่อ ไม่ไกลเนาะ
เดี๋ยวหนูดูเข็มขัด
สาธุ
จ้าจ้าจ้า
ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่านี้สองกองเลย อนุโมทนาบุญด้วย ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยอาพี่สาวขออนุญาตต่อให้นะเดี๋ยวตรงนี้จะได้ยาวๆ จังหวัดนนทบุรีอนุโมทนาบุญทอดพระป่าให้อีกหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาทครับ.
ไป